เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ใช่ เดี๋ยวพี่พี่พี่เป็นพี่เป็นพี่น้องกับเอ่อตัวตัวนี้เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้าน Siamrshop ร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรทห้า แบบ ไอ ดี พาสเรทสูงสุด เจ็ดจุดห้า เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ หากใครกำลังหิว Robux แบบสุดๆ ขอแนะนำ RPGshop ร้านเติม Robux เรทหกรายละเอียดดูที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ FestZa Shop ร้านเติม Robux เรทหกรายละเอียดดูที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับช่อง Silserker ในเกม My Supermarket นั่นเอง ในวันนี้นะครับเราจะมาบริหารซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะจ๊ะ แต่พี่ไม่รู้ว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนี่มันคือห้างเลยหรือเปล่า แต่มันไม่ถึงกับ shopping mall เนาะ มันก็เป็นเหมือนกับซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆ
เซเว่นนะพี่
เออเซเว่นก็ถือเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ทีนี้ เอ็น พี ซี ที่แนะนำเราตอนแรกจะเป็นหมีแพนด้าหรือหมาแพนดี้ตัวนี้นั่นเอง เขาทำการสอนเราให้ทำต่างๆ เช่น เดี๋ยวนะเขาให้วาง
แล้ววางที่จอดรถก่อน
เฮ้ย เออ ใช่ไหม การที่เราจะมีคนมาซื้อถ้าเราไม่มีที่จอดรถให้เขา เขาจะมาซื้อยังไงล่ะ ดีมากแพนด้าแนะนำทางไปเลย เป็นครั้งแรกที่เวลาเขาสอนอะไรให้สร้างที่จอดรถก่อนนี่พี่แบบอึ้งมากอ๋อนี่หน้าร้านพี่เหรอหน้าร้านพี่ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย
ดูดีไหมธรรมดาพี่ดูดีทุกคน
อ่าแน่นอน
หน้าตาพี่ก็ดูดี
อุ้ยพูดได้ดีมาก
ว้าย
สร้างที่จอดรถจอดตรงไหน จอดตรงกลางเลยก็ได้นะ แบบว่าเวลาจอดรถปั๊บจะได้เห็นหน้าป้ายซูเปอร์มาร์เก็ตชัดๆเอ้ยลูกค้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้ารีบไปไหน ลูกค้ารถเข็น แล้วลูกค้าจะไปซื้ออะไรข้างในมันมีอะไรขายแล้วเหรอ อ๋อ เขาให้ restock ของคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าเอ่อพนักงานยังไม่แกะกล่องเลยครับคุณลูกค้าจะซื้ออะไรกันนะ pick up เหรอ pick up อ๋อคือให้ไม่หยิบตรงนี้ใช่ไหมอ๋อเราต้องเป็นคนเติมเองอ่าเติมเติมเติมครับ คือตรงนี้เป็นขายนมนะครับ คุณผู้หญิงอยากได้นมใช่ไหมครับ อยากได้นมเป็นแก้วแต่เรามีแต่นมเป็นถังนะครับ ซื้อไปมันจะได้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเขาอยากคิดเงินน่ะ แต่เราไม่มีที่คิดเงินให้เขาอ่ะ
เราก็คิดเองสิพี่
เออ คิดคิดสดสดไปเลย โอ้ยวางนะเพลโอเค คิดเงินครับ ทั้งหมดก็เป็น เอ๊ะทำไมซื้อเป็นขวดแต่มาเป็นกล่อง สิบเจ็ดบาท อ้าวรถเข็นเราก็ต้องเติมเอง รถเข็นหยิบจากตรงนี้ไม่ได้เลยโอ้แล้วขับยากเลยนะเวลาเข็นรถเข็น งั้นพี่ก็แสดงว่าพี่ต้องเติมรถเข็นเรื่อยๆสินะ คือรถเข็นคุณลูกค้าก็มาหยิบตรงนี้เองก็ได้นะใกล้ๆกันเนี่ยมี
ล็อก
ลูกค้างงอะทำไงดี อ๋อ คือให้เราแบบอยากซื้ออะไรดีนะ ซื้อแบบซื้อนี้ไหมครับ นม นมล้วนๆ มีแต่นมและนม เรามีนมสองแบบให้คุณเลือก มีระหว่างนมจืด ป้ายสีฟ้า กับนมจืดเหมือนกันแต่ป้ายสีแดง ใช่ ก็ไม่รู้จะมีป้ายสองสีเป็นทำไม แต่ว่าคุณไม่ต้องซื้อนมนะครับ เพราะว่าซูเปอร์มาร์เก็ตของเรานั้น มีแต่นม <laughs> ไม่มีอย่างอื่นเลย ถ้าแบบงงว่าอยากซื้ออะไรก็ซื้อนมไงง่ายดี ใช่ไหมเออ ลูกค้าเขาอยากซื้ออะไรก็ให้ซื้อนมคุณลูกค้างงว่าโอ้ใช่ฉันต้องซื้อนมจริงๆด้วยก็มันมีแต่นมนี่
พี่พี่ลองกดที่แว็ก
ทำไมเอาแต่นมกันนะฮะ ชอบกินนมมากไง
ก็มันมีแต่นมขาย <laughs> ใจเย็นลูก โอ้นี่มันนี่มันห้างสรรพสินค้าของแท้เลยนี่ว่า คือเราต้องไปซื้อของ <laughs> มีตุ๊กตาลมเนี่ย เฮ้ย ดูดี ดูดีจนพี่อยากเข้าไปเลยอ่ะ ไปไปเที่ยวตรงกลางกันไหมฮะ คุณลูกค้าบอกอยากได้แครอทเหรอครับ ได้ครับ เรามี carrot stand แต่เราจะวางตรงไหน วางตรงนี้เลยเหรอ แผลลูกค้าคนใหม่ unlock โอ้ จริงด้วย ถ้าคุณขายแครอทคุณก็ต้องมีลูกค้าเป็นกระต่าย มีเหตุผล
มา
อย่าลืม restock นะ ได้เลยแพนด้า นายดูนี่นะ เราจะเอากล่องวาง ทำไมหัวเราะสะใจขนาดนั้น คุณผู้หญิงครับ นี่คือแครอทนะครับ แน่ อ๋อ คือคิดเงิน เวลาคิดเงินมันคิดเงินนานขึ้นด้วยนะ พอซื้อของเยอะ โห แล้วคิดเงินนานเลยเนี่ยไหนแล้วเราเราคิดเงินแล้วเราไปเติมรถพังๆได้ไหม เออ เชิญครับ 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 เอ๊ะแต่ประตูทางออกอยู่ทางนู้นนะครับโอ้สองคนกระต่าย เฮ้ย เดี๋ยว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 มา มาเยอะ มันมาเยอะเกินไปแล้วเนี่ย กระต่ายเข้ามาแล้ว
พี่ไปด้วยไปหายานพี่หน่อยอยากไปยานพี่
มามา มางานพี่เลยร้านพี่มีกระต่ายนะ กระต่ายเขากำลังเลือกซื้อแครอท กระต่ายกินนมไม่ได้แล้วมันจะบาปเลย เขาบอกว่ามีนมอันเดียวไม่พอ
จริง
ต้องมีสอง shelf เพราะว่าลูกค้าเขากำลังช็อป แล้วก็อย่าลืม restock งี้นี่เอง คือบางคนเขาต้องเลือกนมนานขนาดนี้ไหม คือนมมันก็มีแค่สองสี แล้วแถมเป็นนมรสชาติเดียวกันอีกต่างหาก พี่ชอบจังเลยเวลาวางโซนนมเป็นโซนใหญ่ๆมันมีป้ายนมห้อยลงมาเลย เอ๊ะกระต่ายไปแล้ว มันมีให้จ้าง staff ด้วยพี่จ้าง staff ก่อนนะแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยไป staff มาแล้ว staff ชื่ออะไรอะ staff มีมีให้จ้างหลายคนแต่ staff สุดแพง staff พี่ชื่อว่าเดซี่ เฮ้ยร้านพี่กระต่ายบุกเฮ้ยกระต่ายสิงรถกระต่ายอะไรไม่อยากซื้อเออไม่รู้จะซื้ออะไรงั้นเหรอคุณกระต่ายครับ ผมขอแนะนำนี่ครับ ซื้อนมไหมกระต่ายชอบกินนมไหมอุ้ยไก่เป็นเลเกอร์โอ้ย level up ตกใจทำไมกระต่ายถึงงงจังว่าต้องซื้ออะไร คือเวลาเรามาซูเปอร์มาร์เก็ตเราไม่มี shopping list มาเลย เฮ้ยดีจังเลยอ่ะ ตั้งแต่มีเดซี่นะครับ พี่รู้สึกว่าชีวิตการทำงานพี่ดีขึ้น เออเดี๋ยวแล้วใครมายืนหน้าร้านแล้วเนี่ย ขอเติมรถก่อนสวัสดีครับนี่ใครครับผม ไปที่ร้านค้าตรงกลาง แล้วเจ้าจะได้ shelf หนึ่งอัน ไป แค่นี้เหรอ พี่ขโมยไหมขอติดรถกระต่ายไปด้วย อ่าอุ้ย รถชน <laughs> โอ้แล้วร้านค้าตรงกลางโคตรไกลเลยอ่ะอ๋อแต่แต่นี้ก็มีประตูอะวิชิวพี่มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ใช่ เดี๋ยวพี่พี่พี่เป็นพี่เป็นพี่น้องกับเอ่อตัวตัวนี้เดี๋ยวพี่ทำให้ดู <laughs> พี่เป็นพี่น้องกันนะกับเอ่อไอหุ่นเนี่ย พี่เรียกเขาว่าอะไรดีหุ่นหุ่นพองลม
หนึ่งพันล้านราคามัน
ฮะ จริงมันเนี่ย
จริงมาดูดิมาดูใกล้
โอ้ my god พี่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 ได้ตังค์ในเกมนี้ทีละสี่สิบห้าสิบมันเลยจะหนึ่งพันล้าน แต่ถ้าพูดถึงจริงๆนะไอ
ๆหนึ่งพันล้าน
shop ใหญ่เนี่ยสวยมาก เฮ้ย ถ้าพี่ซื้อที่จอดรถเพิ่มแล้วก็เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย ไม่แพง อันนั้นสามสิบกว่าบาทเอง พี่ซื้อไปสักสี่อันแล้วกัน
ผมซื้อไปสิบอันเออสิบอันแสนเลยพี่สิบอันแสน
เชื่อ รวยขนาดนั้นเลยเหรอ คือมีของให้ซื้อเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มีตั้งแต่แบบของที่ช่วยแบบที่จอดมั่งรถเข็น มีที่เติมสต็อก มีโต๊ะแคชเชียร์ที่แบบพอเวลสูงก็คิดเงินเร็วขึ้นอะไรเงี้ย นมสด แปดสิบเก้า แครอท stand แอปเปิล stand คือมีของขายเยอะมาก แล้วอันนี้คืออะไรอะทำไมเข้าไม่ได้
พี่พี่แอปเปิล
ขายเล
แอปเปิล stand
แอปเปิล
แอปเปิล
โอ้โห
แอปแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
ไม่ใช่ stand อย่างนั้น
<laughs>
มันเป็นชั้นวางของ มันเรียก stand แหมแอปโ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 ป เข้าใจคิดนะเนี่ย คือพี่ว่าไอโซนที่เขากั้นไอวีวอลไว้อะพี่ว่าเขาคงเขาคงยังไม่เปิดให้เนี่ยนี่นี่มันหมดต้องการเลเวลหกหรือห้าร้อย Robux ซึ่งพี่ก็คงขายพวกนี้ไม่ได้คงขายได้แค่ผลไม้ โอ้ทำไมน้ำเปล่ามันแพงกว่านมล่ะ แล้วมีเนื้อไก่ด้วย จะมีไก่มาซื้อไหมนะ ไก่มาซื้อเนื้อไก่ พี่ซื้อเนื้อไก่สักอัน ไปไปแต่งร้านกันเลยดีกว่ากับของที่มีกด F Quest เสร็จแล้วคุณได้รับชั้นวางนม จะขายนมเยอะไปไหน ให้วาง parking space สองอัน เฮ้ย ซึ่งพี่มีเยอะอยู่แล้ว สบาย ซื้อมาเยอะมาก บอกเลยว่าการมาซื้อของในครั้งนี้ ที่จอดสำคัญที่สุด คุณจะมาจอดได้อย่างมากมาย และลูกค้าก็จะเยอะ แต่ถึงลูกค้าจะเยอะขนาดไหน มันก็มีให้ดูแค่แครอทกับนม เติมนมเข้าไปอีกร้านนี้เน้นขายนมครับ ขายเนื้อด้วยดีไหม เอ๊ะขายเนื้อไว้ตรงนี้ขายเนื้อตรงนี้
หืม
อ่า เนื้อไก่ คุณมีลูกค้าเป็นพ่อครัวนั่นเอง
อ่ะ
เอาแล้วแล้วจอดรถเข็นทิ้งไว้แล้วหายไปเลยเนี่ยนะ เออลูกค้านี่ก็ลูกค้าเทไม่ได้นะครับ สงสารพนักงานที่เขาต้องมานั่งเก็บรถเข็นเราอะรู้ป่ะ อุ้ยแล้วนมนมหายหมดเลย มันมีคนเหมา นม แล้วตรงข้างหลังมันไม่ได้มีอะไรขายเลย <laughs> ไปเข็นกันทำไมหลังร้าน เติมกันไม่หวาดไม่ไหว อยากได้พนักงานเพิ่มเหลือเกิน เฮ้ยเอาจริงๆนี่พี่รู้สึกสนุกกับเกมนี้นะ เพราะว่าพี่รู้สึกว่าเราต้องเดินเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชอบจังขายเป็นแล้วมีนิวตันมา ใช่นิวตันไหมอู้อู้ลูกค้ารอเยอะมาก แต่ไม่มีใครเติมรถเข็น ลูกค้าไปหยิบรถเข็นกันเองไม่เป็นเลย คือเนื่องจากมีที่จอดรถเยอะเกินไปนะแบบว่า เหมือนพี่เป็นที่แห่งเดียวในโลกนี้แล้วอะที่ขายนมกับขายผักเนี่ย
ร้านผมละพี่พี่พี่เป็นคู่แข่งกับร้านผมใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่พี่แค่เอ่อชักชวนลูกค้ามานะ
อย่า
คนก็เลยมาร้านนี้หมดเลย
ทุกคนร้านซิลเซอร์เกอร์มีมีหนูมีแมงสาบเต็มไปหมดเลยอย่าไปอยู่ร้าน Silserker นะผม
นี่มันใส่ร้ายขั้นสุดแล้วไม่ได้
บอกเลย อย่าผมพูดตามความจริง
เฮ้ยดีจังพี่มีคน restock แล้วสบาย
พี่ในตำรวจเต็มร้านเลยจริงๆ
<laughs> พี่ว่าละ
ตำรวจมาทิ้งรถเข็นไว้ในร้านด้วยโอ้โห
พี่ว่าห้างเราน่าจะไม่รอดแล้วล่ะ มันไม่มีคนเติมรถเข็นได้เลยเหรอ
มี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 ไอคนเติมสต็อกร้านพี่อะแหละ
อ๋อจริงดิงั้นพี่ซื้อมาอีกคนหนึ่งแล้วกันนะโหเฮ้ยสนุกสนุกเกมนี้สนุกแหละเอ้าซูเปอร์มาร์เก็ต bus มาแล้วเฮ้อเฮ้อเฮ้ออ้ามันมัน bus ทำไมลูก ลูกไม่ต้องมาเยอะกว่านี้แล้วก็ได้นะ oh my god คิวยาวขนาดนี้แล้วมีคิวมาเพื่อจะมาซื้อโอ้หน้าบึ้งกันเป็นแถบโอ้แล้วใครพี่ไปซื้อรถเข็นเพิ่มแล้วพี่ขอโทษครับ รถเข็นรถเข็นรถเข็นคือการเล่นเกมนี้นะมันท้าทายอ่ะมัน โอ้ย อุปสงค์กับอุปทานมันไม่สัมพันธ์กัน พี่ว่าพอเราวางไปวางมามันเริ่มรกแล้วนะร้านเนี่ยเราคิดเงินก็จริงนะแต่เราเดินไปที่อื่นก็ได้
จ้าง staff มายังไม่ทันอ่ะ
คือเกมนี้มันบริหารเยอะจริงเออรู้สึกเหมือนกันว่าจ้างสตาฟมายังไม่ทันเลยคาคาเรน คาเรนช่วยด้วย คาเรนเฮ้ยคาเรนมาแล้วคาเรนถ้าไม่ได้เธอนะ พี่คงไม่ว่างไปขับรถเล่นข้างนอกฮ่าเท่านี้ก็สบายแล้วสินะออกไปวิ่งเล่นกันดีกว่า
มีเวลาเหรอพี่ในร้านเต็มเลยนะพี่มีเวลาเหรอ
มี ไม่เป็นไร นี่ลานรถแข่ง ดูแล้วเกมนี้มีอะไรทำมากกว่าการนั่งขายของแล้วเนี่ย มีเขาวงกต มีรางรถแข่งมีห้างสรรพสินค้าตรงกลางมีสวนสนุกข้างหลังด้วยพี่เห็นแวบๆทางม้าลาย
คือคือคือเหมือนเข้าใจว่าแบบว่าเรา เอ เอฟ เค แล้วมันเบื่อไงก็แบบยังไงอะ
อ๋อเขาเลยสัมผัสได้ใช่ไหมแบบกลัว
หาอะไรให้ทำ
เอ เอฟ เค แล้วเบื่อ เขาก็ไอเดียดีเหมือนกันนะเนี่ยให้หาอะไรแบบโอ้โหแล้วก็ตัน โห โหตำรวจตำรวจต่อแถวร้านป๊อปอย่างเยอะเลยเขามาทำอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยเอาเฮ้ยจริงดิเฮ้ยเห็น
ต่อแถวเรียงกันแบบ
โอ้ ตำรวจเต็มเลย
เหมือนมาเหมือนมาทั้งสอนอเดี๋ยวพี่กดไลค์ให้ก่อนโอ้โหทางนี้ตำรวจก็เริ่มมาโอเคก็อันนี้เป็นเกม My Supermarket นะครับเป็นเกมที่เหมาะสำหรับการเล่นเพลินๆจริงๆนะพี่รู้สึกมันมีอะไรทำเยอะดีทั้งต้องคิดเงินบริหารคนคุยเติมสต็อกอะไรพวกนี้เพราะพี่รู้สึกว่าลูกค้ามาออกันแบบเยอะมากแล้วพี่รู้สึกมันบริหารไม่ทันคือแบบ ไม่ทันน่ะรู้สึกมีอะไรเท่าไหร่ก็ไม่ทันเลยบริหารยากแต่ก็สนุกดีนะท้าทายดีก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นเกมนี้ครับพี่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างเนาะโอ้มีร่างก๊อปปี้ด้วยแต่เขาไม่มีหูของกูเกิลโอเคงั้นคลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่คอยรับชมมาถึงตอนจบขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub ไปเสิร์ฟมาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โหเร็วอัพพอดีเลย
หนึ่งแม่เละเป็นเลโก้ซื้อเสื้อ
<laughs> ชื่อด้วยพลัว